โอเค เราก็ได้กลับมาต่อกันใน เกมในตำนานครับผม เกมที่น่าจะมีคนคิดถึงกันเลย Rusted Warfare mod Unlimited อันนี้จริงกูก็ไม่เชื่อว่าทุกคนจะคิดถึงกันนะไอ้เหี้ยบางคนก็เอียนเลยทำไมเหี้ยมึงอัดเหี้ยอะไรกันเยอะนะ แต่พวกก็ช่างมันเถอะ เหมือนเดิมที่ผมไม่เอาคลิปผมเอาคลิปช้าเพราะว่าเหตุผลบางอย่างก็ไม่รู้ที่กูไม่อยากไม่ค่อยอยากอัพคลิป มันจะมากันอีกแล้วเนี่ยเราต้องเริ่มส่งกองกำลังไปตอบโต้มาคืนแล้ว เอามันดิ มันเริ่มมันรำคาญแล้วมันดิ ไป กองกำลัง ของพานที่พร้อมไปตุย เราต้องบุกแถวๆตรงนี้เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องไปโดนจรวดยิงตายโง่ๆ เออไปว่าเราบุกตรงข้างหน้าเลยดีกว่า เฮ้ย ตายใจสัตว์ เฮ้ยรถคนนี้รถ เชี่ย เกือบตุยไปเกือบตะเกือบตุยไอ้เหี้ย ดีที่เรามีเกาะ ยิงมันดิรำคาญ ยิง perfect หยุด ไปเดินหน้าต่อ เนี่ยเราควรเอาไปคู่แต่กูลืม โอ๊ย คือผมไปดูในคลิปมาเว้ยที่ผมอัพไปอ่ะคือมันจะมีช่วงหนึ่งเว้ยที่แบบกระตุกอ่ะ เฮ้ยลืมนี่ว่ามันยิง มันตัวยิงอากาศ แต่ก็มีตัวยิงอากาศอยู่แล้วนี่หว่า ไป เทสลาวอลค่อยเอาไว้ มึงเป็นอะไรกับนิวเคลียร์วะเนี่ย ผมอยากสัมภาษณ์นะครับว่าคุณเป็นอะไรกับนิวเคลียร์ครับอ๋อผมชอบเล่นครับ นี่อ่ะ ไปยิงฐานผลิตโรงรถ พันธไตร เฮ้ยเราทำลาย mission complete ไอ้เหี้ย ทำลายไปหนึ่งแล้ว เหลือแค่ถอยทัพ <laughs> และชิงครับผม ไล่มาทั้งสำนักเลยไอ้เหี้ย เราสงสัยเราจะต้องอย่างนี้มั่งเลย อากาศยานบุกกับพอว่าไอ้นั่นมันอะไร เขากำลังเอาที่ถอยทัพ ซ่อมหน่อยครับ engineer มันก็เสียหายอะไรกันเยอะแยะมันเนี่ย ต้องเอาเบต้ามันต้องเอาบาทาไปยัดหน้ามันเว้ย เฮ้ยมันระเบิด เชี่ยนี่หลายว่ะ มันระเบิด นั่นมันอะไรอะแล้วมึงไปทำไมกันตรงนู้นน่ะมันไม่มีอะไรเว้ย กลับไป แล้วมึงจะเอา <laughs> มาทำไมเนี่ย คือถ้าใครรู้อะไอ้ที่นี่มันคือเรือต่อต้านอากาศยานที่แม่ไม่มีอากาศยานให้มันยิงเล่นโอ้ยเหี้ยพ่อมตาย กูไม่น่าเชื่อแล้วว่ามันจะมีใครที่โง่ดักดานขนาดนี้ และ น่าจะศัตรูบุก เนี่ยมันมีตัวนี้น่าสนใจมากเลยเว้ยตัวนี้ <laughs> แต่เสียดายอ่ะใครจำ part สองที่กูไม่ยอมทำต่อในมั่ง นั่นแหละ ไอตัวที่นั่นน่ะที่มันโดนรถขนนิวเคลียร์ชนระเบิดอ่ะ มัน impostor is such ไป ไม่ใช่มึง <laughs> เราต้องบุกทะลวงและเกเรแนวสองแล้วมึงมาทำไมกันตรงนั้นน่ะแล้วนั่นมันอะไรอ่ะโอ้ยนั่น easy ถ้าคนถามว่าอยู่เนี่ยเอาไปทำอะไรเอาไปผลิตพวกโรง super weapon ครับผมไม่ก็ ที่เป็นบางตัว ไม่ต้องใช้ครับผม แต่ยูเรเนียมเรามีแค่นี้ จะเอาอะไรเยอะเนาะ โอ๊ย เอ้า เด้งมาหน้านี้อีกแล้ว เอาเป็นว่าสัก6 นาทีแล้วกัน part นี้ จะไม่ได้ยาวเหมือน part ที่ 3-4เพราะ part นั้นก็ พื้นที่กูเยอะแล้วเนาะ เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว ผมสัญญาถ้า ไอเชี่ยตัวช็อตไฟฟ้านั่นตายคลิปจบ โอเคครับสำหรับ part นี้ไว้แค่นี้นะครับ bye